สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment นะครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชานะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวจากเพจเพจหนึ่งนะครับ ทางแอดมินได้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยไว้ดังนี้นะครับ โดยที่เขาบอกว่า ทุกคนยกย่องให้ประเทศไทย ความจริงก็คือประเทศไทยสงบสุขมาเกือบ 300 ปีแล้ว ไม่มีสงครามใดๆ ตั้งแต่พม่าถอนตัวมาจากอยุธยา แต่ประเทศไทยยังเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่มากเมื่อเทียบกับเวลาที่ยาวนานนี้ ส่วนประเทศจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ พัฒนาตามหลังไทยเกือบ 300 ปี จีนเพิ่งมีสันติภาพได้ไม่ถึง 50 ปี ส่วนเกาหลีใต้มีมานานกว่า 30 ปีเท่านั้น แต่จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้กลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว และสำหรับสิงคโปร์เพิ่งเริ่มต้นและอยู่ในหมู่ประเทศที่ร่ำรวย ดังนั้นประเทศที่เราควรยกย่องได้แก่ประเทศจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และสิงคโปร์ ซึ่งหลังจากเรื่องราวดังกล่าวนะครับ ที่ทางแอดมินได้มาโพสต์ไว้นะครับ ก็มีชาวกัมพูชาได้มาแสดงความคิดเห็นไว้มากมายเลยนะครับ เราไปฟังความคิดเห็นชาวกัมพูชาว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ท่านแรกกันเลย โดยท่านนี้นะครับเขาบอกว่าสิ่งที่เกี่ยวกับเราหรือยกเกาหลีใต้มาแค่ 30 กว่าปี แล้วกัมพูชากี่ปีล่ะ จำไว้ว่าสยามรุ่งเรืองกว่าเรา เพราะว่าพวกเขาสงบสุขมาเกือบ 300 ปีแล้ว ไม่ว่าจะยุคไหนก็ตาม ตั้งแต่อาณาจักรพนมเข้ามามีอำนาจ คุณคือเขมร ย้อนกลับไปเขมรยุติสงครามมาเกือบ 20-30 ปี แล้วถามว่าสงบสมบูรณ์ไหม มันสงบแต่การเมืองการอยู่รอดของบางคนที่มีอำนาจยึดที่ดิน มันมีขโมย นี่สงบมากหรือ ยังไม่ถึงกลางคืนก็ไม่กล้าออกนอกบ้านแล้ว กลัวจะถูกขโมย ร่วมสร้างชาติที่ดีร่วมกัน อย่ารอรัฐบาลเดียว คนคนเดียวทำอะไรไม่ได้ สุดท้ายเราต้องรู้ว่าเราอยู่ที่ไหน เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ท่านนี้ได้มาให้ข้อมูลไว้ว่า สมัยรัชกาลที่ 2 ไทยยังทำสงครามกับพม่า รัชกาลที่ 3 ยังทำสงครามเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ถูกจับจากพวกเขา และก่อนหน้านั้น สมัยรัชกาลที่ 3 รัชกาลที่ 4 ประสบกับสงครามล่าอาณานิคม สมัยรัชกาลที่ 6 เป็นสงครามโลกครั้งที่ 1 ไทยไม่สามารถส่งทหารไปรบในยุโรปได้ แต่กองทหารไทยกระทำการเล็กน้อยเมื่อยึดครองเรือและทรัพย์สินของเยอรมัน และสมัยรัชกาลที่ 8 ประเทศไทยอยู่ในช่วงของสงครามโลก เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาท่านนี้เขียนไว้ว่ายังคงชื่นชมนักการเมืองประเทศอื่นที่ทำให้พวกเขามั่นคง ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับทางแอดมินเพจได้มาตอบคอมเมนต์ไว้นะครับว่าใช่แล้วพวกเขารักษาความสงบได้เกือบ300ปี เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขียนไว้ว่าแอดมินผมคิดว่าตอนนี้เมืองไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนาโดยเฉลี่ยเพราะ GDP คนไทยอยู่ที่ประมาณ 8,000 US ดอลลาร์ต่อปี แล้วก็มีชาวกัมพูชาอีกท่านหนึ่งนะครับได้มาเขียนตอบไว้ว่าใช่จนกว่า GDP จะถึง 10,000 US ดอลลาร์ต่อปี GDP ที่เขาหมายถึงก็น่าจะหมายถึง GDP ต่อหัวนะครับผม มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าแอดมินคุณพอรู้ไหมว่าเราอยู่ห่างจากประเทศไทยแค่ไหน เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อไปนะครับท่านนี้ได้มาตั้งคำถามไว้ว่า แล้วกัมพูชาล่ะทำไมพวกเราอยู่ห่างจากเกาหลี30ปีทำไม ซึ่งจากคอมเมนต์นี้นะครับก็ได้มีชาวกัมพูชามาตอบเมนต์ไว้หลายท่านเลยนะครับ เรามาลองฟังท่านแรกกันก่อนท่านนี้เขาบอกว่าสงบไม่ถึง30ปีนะเริ่มสงบในวันที่28ธันวาคม 1998 อีกท่านหนึ่งนะครับที่มาตอบคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่า ยังไม่สงบนะเรายังมีปัญหาภายในอยู่ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้เขาบอกว่าใช่ในยุคอาณานิคมประเทศในอาเซียนทั้งหมดตกเป็นอาณานิคมยกเว้นประเทศไทย คุณคิดว่าเศรษฐกิจไทยเดินช้าหรือคิดว่าถ้าเราไม่มีสงครามทำไมไม่ลองนึกถึงยุคสังคมนิยมบ้างแต่ทุกอย่างจบลงแล้วและเราก็เป็นเหมือนทุกวันนี้ คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ช่วงหลังสงครามเย็นจบลงเงินดอลลาร์ไหลเข้าเกาหลีใต้อย่างมหาศาลสหรัฐช่วยเกาหลีให้พ้นภาวะเศรษฐกิจพังเพื่อให้เป็นประเทศที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์ได้เหมือนญี่ปุ่น เทคโนโลยีต่างๆที่เกาหลีพัฒนาล้วนได้มาจากความรู้ของสหรัฐ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม ท่านนี้บอกว่าประเทศไม่สามารถก้าวไปได้อย่างรวดเร็วหากมีการทุจริตในระดับสูง มาต่อกันที่คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อไปนะครับเขาบอกว่าเรื่องราวของประเทศที่ยากจนก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่ไม่เข้าใจคือ300 ปีของการเป็นอิสระจะเป็นเรื่องที่น่าสงสารได้อย่างไรเพราะประเทศไทยรวบรวมสินค้าที่มีประโยชน์สู่ท้องถิ่นทรัพยากรพวกนี้ยังมีอีกมากหากขายได้ในประเทศบางรายใช้เงินพัฒนาเพื่อสร้างแต่ก็ยังเติบโตได้ไกลกว่าบางประเทศ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้บอกว่าถ้ามีสันติภาพอีก50 ปีเขมรจะดีกว่านั้น เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้ได้มาตั้งคำถามไว้นะครับว่าแล้วกัมพูชาเราสงบเกือบ40 ปีทำไมเราถึงยังยากจน ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับได้มีหลายท่านมาตอบนะครับท่านแรกได้มาตอบคอมเมนต์ว่าเรามีเสถียรภาพในปี 2541 เพียง 20 กว่าปีและนอกจากนี้เรามีสงครามชายแดนกับไทยตั้งแต่ปี 2551 ถึงปี 2554 รวมแล้วเรามีสันติภาพเพียง 10 ปีเท่านั้นเราพัฒนาเร็วมากดูที่สีหนุวิลสิ 4-5 ปีพัฒนาจนแทบจำไม่ได้ ชาวกัมพูชาอีกท่านหนึ่งที่มาตอบคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่า คุณควรคิดถึงวิธีที่ดีในการมองโลกในแง่ดีควรยอมรับความจริงว่ารัฐบาลของเราใช้จ่ายเงินหลายพันล้านในโครงการโครงสร้างพื้นฐานและอื่นๆตัวอย่างเช่นรัฐบาลของเราใช้เงิน400ล้านเหรียญสหรัฐสำหรับการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานของเมืองสีหนุวิลเท่านั้นนอกจากนี้พวกเขายังใช้เงินกว่า100ล้านเหรียญสหรัฐในการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานที่เสียมเรียบ นี่ไม่ใช่ก้าวสำคัญที่รัฐบาลของเราบรรลุหรือ อีกท่านที่มาตอบคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่านั่นทั้งหมดเป็นอาคารสำหรับชาวจีน เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้บอกว่าแม้ว่าจะไม่ใช่ประเทศที่พัฒนาแล้ว เขาหมายถึงประเทศไทยนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่ประเทศที่พัฒนาแล้วแต่ผู้คนอยู่อย่างสุขสบายโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่มีสงครามและผู้คนมีงานทำเพียงพอซึ่งเป็นที่น่าชื่นชม เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่า เห็นด้วยกับความคิดของแอดมินและถ้ากัมพูชาไม่มีสงครามและระบอบพรพจน์ ประเทศกัมพูชาน่าจะก้าวหน้ากว่าประเทศไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ท่านนี้ได้มาตั้งคำถามไว้นะครับว่า คำถามที่ต้องถามคือทำไมพวกเขาไม่มีสงครามและเรามีสงคราม ครับผมมาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้บอกว่า ถ้ากัมพูชาไม่มีคอร์รัปชันผมเชื่อว่ากัมพูชาจะพัฒนากว่าและไทยถึงแม้จะพัฒนาช้าแต่ทรัพยากรธรรมชาติก็ยังไม่หมดไปแต่ของกัมพูชาของเราทุกวันนี้แทบจะหมดไปแล้ว เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปเลยครับท่านนี้เขียนไว้ว่า อิสราเอลยิงกันทุกวัน เกาหลีใต้ยังไม่ได้ลงนามในสนธิสัญญายุติสงคราม อินเดียปากีสถานยิงกันทุกวัน ไทยในภาคใต้ยิงกันทุกวัน ยูเครนยิงกันทุกวัน คำพูดที่ว่าเพิ่งฟื้นจากสงครามฉันเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กวิ่งเปลือยกายตอนนี้ก็เกือบตายแล้วและยังได้ยินเรื่องราวความก้าวหน้าจากคนในชาติที่ไม่เกียจคร้านขยันเรียนนักการเมืองที่ไม่โกงผู้นำฉลาดตั้งใจพัฒนาประเทศในประเทศของเราผู้คนส่วนใหญ่เมาเพราะผู้นำต้องการหยุดพูดเกี่ยวกับสงครามมันเป็นสิ่งที่ไม่มีวันจะเกิด เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้บอกว่าดินแดนของพวกเขาใหญ่ดินแดนแห่งการเอื้ออาทร ท่านนี้ก็น่าจะหมายถึงประเทศไทยนะครับผม เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้ได้มาเขียนไว้ว่า เมื่อวันก่อนฉันพูดกับเพื่อนคนไทยและพวกเขาตอบว่านั่นเป็นเพราะประเทศของคุณไม่รู้ว่าจะรอดพ้นจากสงครามได้อย่างไร พวกเขาดีกว่าเราแต่มันไม่สำคัญเพราะเรายังมีเพื่อนที่ยอดเยี่ยมอีกคน ครับไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงประเทศไหนนะครับที่เป็นเพื่อนที่ยอดเยี่ยมอีกคนหนึ่งนะครับ โอเคมาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้เขียนไว้ยาวนิดนึงนะครับเขาบอกว่า หากผู้นำคนใดหรือใครก็ตามที่มักจะนำเรื่องของสงครามมาเป็นประเด็น ความรู้สึกและจิตใจก็จะกังวลต่อไปจนกว่าจะไม่ได้อะไรกลับคืนมาแต่เราต้องคิดว่าหลายประเทศในโลกก็มักเผชิญกับวิกฤตสงครามเดียวกัน แต่เมื่อผ่านไปพวกเขาก็เริ่มต้นสิ่งใหม่จากสงครามที่มากกว่า50ปีพวกเขามีจิตสำนึกต่อชาติสูงมากพวกเขามุ่งเน้นเฉพาะปัญหาข้างหน้าและคิดว่าเกี่ยวกับอนาคตดังนั้นพวกเขาจึงมีทั้งสันติภาพที่แท้จริงและความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเช่นนี้ คอมเมนต์นี้ก็น่าจะหมายถึงประเทศเกาหลีใต้หรือประเทศจีนอะไรประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไป ท่านนี้นะครับบอกว่าถ้าเขมรไม่ได้เผชิญกับสงครามมานานหลายทศวรรษ ประเทศไทยคงไม่ใหญ่ไปกว่าเขมร เรามาต่อกันที่คอมเมนต์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับท่านนี้บอกว่า ในแง่ของสันติภาพและเสถียรภาพในเอเชียทั้งหมดนี่คือประเทศไทยและเป็นเวลาหลายร้อยปีที่สงบสุขแม้จะผ่านยุคล่าอาณานิคมทุกประเทศมีเพียงประเทศไทยเท่านั้นที่รอดพ้น เขมรได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสในปี 2496 แต่ตอนนั้นเขมรมีสิ่งที่ไทยไม่มี พนมเปญในเวลานั้นสวยงามและทันสมัยกว่ากรุงเทพ แต่เนื่องจากสงครามทำให้ประเทศของเราถูกทำลาย ลองนึกดูจากการได้รับเอกราชในปี 2496 จนถึงวันนี้ ประเทศของเราคงไปไกลมากแล้ว ลีกวนยู อดีตผู้นำสิงคโปร์ยกย่องกัมพูชาสำหรับความก้าวหน้า เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเวลาของความเป็นอยู่ที่ดีของไทยกับการพัฒนาประเทศ อาจกล่าวได้ว่าประเทศไทยช้าไม่สอดคล้องกับความมั่นคงของประเทศจริงๆ ครับผมนั่นก็คือคอมเมนต์นะครับความคิดเห็นของชาวกัมพูชาทั้งหมดในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปจาก Up Comment สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ